เที่ยวตาก อี พี สาม มาเลยจ้า สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ดอยผาแดงกันนะครับ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตากนะครับ ขึ้นมาอันดับแรกเราก็จะเจอป้ายดอยผาแดงก่อนเลย ต่อไปก็จะเจอกับป้ายที่บอกทางต่างๆนะครับ มีลานกางเต็นท์จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ห้องน้ำ แล้วก็ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูทางขวากันก่อนเลยนะครับ นี่เราก็จะเจอกับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ถัดจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์ก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ เป็นพระอาทิตย์ตกสีเข้มๆ สวยมากๆครับ ถัดมาทางซ้ายนิดนึงเราก็จะเจอกับลานโล่งๆนะครับ ซึ่งจุดกางเต็นท์ของเราก็อยู่ตรงนั้นเลย ตรงนี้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  บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างไว้สำหรับกางเต็นท์ มีทั้งที่ล้างจาน ที่เตรียมอาหาร ห้องน้ำทั้งชายและหญิง ใครที่อยากเสพกับธรรมชาติจริงๆ ที่นี่ถือว่าเหมาะมากครับ เงียบสงบ อากาศเย็นสบาย แถมอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดตากมากด้วย มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นก็สวยมาก <laughs> บ๊ายบาย